สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura อยู่กับพี่แตงกวา และสี่สาวฟูจิตสึพร้อมกับเต้าเหมียว เต้าเหมียวก็จะตาปือๆหน่อยนะคะ เนื่องจากนอนน้อยนั่นเอง ประเด็นอยู่ที่สี่สาวฟูจิตสึ Family ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่โหดร้ายกับพวกเธอไปสักหน่อย สาเหตุเพราะคอมเมนต์นี้นั่นเองค่ะ เราจึงต้องมาทดสอบ
ขอโทษนะ สาวๆฟูจิตสึมันเป็นคอนเทนต์น่ะ
นี่ค่ะก็จะเห็นว่าท่าเดียวกันจริงๆด้วย ยกเว้นมามิฟูจิตสึจากร้านมินิมาร์ทเท่านั้น อ่ะ ยังซื้อของได้อยู่นะคะ เอาล่ะเต้าเหมียว สงสัยงานเนี้ยต้องให้เต้าหมาไปประกันตัวอีกแล้วละมั้ง อีกสักครู่พบกับซ่อนเงื่อนเพื่อนริษยาใน อี พี ที่สามค่ะ ฝาก เอฟ ซี ดั้งเดิมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และ เอฟ ซี ใหม่ก็สามารถ Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันได้ แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ